สวัสดีครับ สวัสดีครับห้อยก้อยครับวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มีแม่สาวน้อยมาเปิดแบงค์นะคะ
เป็นลูกสาวพอไดเนาะครับห้อยก้อยนี่
ลูกสาวเจ้าเพชรลำโขงค่ะ
อายุจักเดือนแล้วครับนี่
7 เดือนค่ะ
โอ้ อายุ7 เดือนแล้วครับเนาะของสวยๆงามๆครับพี่น้องป๊าดงามงามพี่น้อง
ค่ะ
นี่ครับ แม่เพิ่นสูงหลายไม่ได้ห้อยก้อยนี่ครับ
สูง147ค่ะ
แม่สูง147เนาะป๊าดเงาหางไว้พี่น้องมึงเงาหางครับพี่น้อง
ค่ะ
มึงครับมึงเงาหางกับเงาถ่ายครับพี่น้อง เงาหางผมว่ามันแฉะแล้วครับพี่น้องป๊าดเงาหางใหญ่ๆครับพี่น้อง ส่วนสูงหลายไม่ได้ห้อยก้อยนี่
สูง124ค่ะ
สูง124เนาะครับอายุ7 เดือนเนาะครับเนาะป๊าดของเงียบงามครับพี่น้องมึงครับเขาข้อดีแล้วพี่น้องเนาะเป็นในห้อยก้อยมีอัตลักษณ์ชัดเจนมาเขาบอกผมกันนะพี่น้องห้อยพี่น้อง
จ้า ค่ะ มีค่ะ
ไปครับบัดนี้
ตาแต้ม แก้มกระจ้ำจ้า
โอ้ตาแต้มแก้มจำนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับข้อ3อ่องผูโบแล้วพี่น้องถุงเข่าซี่ขานะครับนี่ครับ เข่าข้อดีครับงามงามครับพี่น้องเพื่อนหน่อยตัวนี้ แม่เพิ่นสูง147นะครับห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ยังนี่ครับ ของเงียบงามครับห้อยก้อยมาเปิดแบ่งปันนะครับเนาะ ยังห่วงหาเมียอยู่ครับนี่ครับ กล้วยตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ เขาถ่ายดีครับพี่น้องเมืองถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายสวยนะครับนี่ครับเงาหางไงครับหางกับเป็นพัวไงดีครับ เอาจุงไปแต่เขาสนามเลยว่าห้อยก้อยไปเดินงานสนามเลยว่าครับนี่ โอ้ยครับเบิ้งครับ
มาลงมา อยาก
นี่แหละครับ ของที่สวยงามๆกับบรรยากาศเป็นในนอกครับพี่น้องผู้อยู่ทางเกาหลี ผู้อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับเนาะนี่นะครับบรรยากาศสวยๆของวันที่11 กุมภาพันธ์ 2567ครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศบ้านเฮาครับ บรรยากาศดีลมว่อยๆนะครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งครับมึงหอยก้อยเอาของดีมาเปิดแบงพี่น้อง เอาขอเบิ่งเอกสารนะครับหอยก้อยวันนี้ นี่ครับ เป็นลูกพ่อเพิ่นนี่เป็นปัง8 ริ้วนะครับแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรครับนี่ครับมีใบเกิดนะครับพี่น้องใบเกิดลูกสาว เพชรลำโขงนะครับนี่ครับอายุ7 เดือนเห็นบ่หอยก้อย
แม่นค่ะ7 เดือนค่ะ
อายุ7 เดือนครับของงามๆครับพี่น้อง งามดีครับเพิ่นหน่อยตัวนี้ครับ สูง124บวกลบหน่อยก้อยเนาะเอาถอยข้างยังน้อยหอยก้อยห้องชั่วความงามตรงนี้ห้องนี่
ค่ะ ทอลูก
นี่ครับเบิ่งความงามครับถอยเอาเบิ่งจัดถ่ายงามกันนี่ครับเบิ่งป๊าดงามงามเด้อพี่น้องเขาข้อดีเด้อครับพี่น้องเนาะเบิ่งนี่ครับ พี่น้องขวนนี่งามเด้อพี่น้องเบิ่งขวนครับพี่น้องขวนจับหน้าเด้อครับพี่ขวนจับหลังครับพี่น้อง ของที่สวยงามๆครับ พี่น้องผู้ที่กำลังมองหาควายสาวหน่อยไปพัฒนานะครับอยากเอาไปเดินประกวดเดินสนามนะครับพี่น้องเนาะ เอาไปอัดนะครับพี่น้องเนาะนี่บ่ผิดหวังหรอกครับตัวนี้ถ่ายดีครับเบิ่งถ่ายครับพี่น้องถ่ายงามงามครับพี่น้องถ่าย สนจิตสนใจควายแม่นี่เอาห้อยก้อยเปิดไว้หลายเลยเนาะครับนี่ครับ
เปิดไว้42,000ค่ะ
เปิดไว้ 42,000 บาทนะครับเนาะห้อยก้อยเนาะแม่งสนจิตสนใจควายแม่สาวน้อยลูกสาวเพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาสอบถามเลยครับ
จ้า
0963766140 ครับควายกับอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาห้อยก้อยหันหนาวนะพี่น้อง นี่ครับเบิ่งความงามของควายกับคนก็งามนะครับพี่น้องมั้งครับ เขาเลี่ยมข้อดีว่าพี่น้อง ลูกสาวเพชรลำโขงครับนี่มีมาเปิดแบงตัวเดียวเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ควายเริ่มหายากแล้วครับพี่น้องเด้อนี่ครับ ถ่ายคลิปแล้วครับนี่ เบิ่งเหลี่ยมตัวงามๆบนพี่น้อง ถ่ายดีครับพี่น้องตัวนี้สูง124บวกลบครับพี่น้อง อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับเนาะ เอามานี่ ควายแม่ลูกปิดไปใส่น้องห้อยก้อย
ขอบคุณคุณแม่ทางคุณพ่อทางยโสค่ะทางอำเภอไทยเจริญค่ะที่ว่าปิดหน้าคอกให้ค่ะ
โอ้มาปิดแม่ลูกหันหน้าคอกไว้นะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ถูกใจหลายนะครับเอาไปส่งแล้วครับเรียบร้อยครับขอขอบคุณนะครับเนาะผู้ที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามเลยนะครับเนาะนี่แหละครับมื้อนี้ก็มีของน้อยๆมาฝากครับแต่ว่าน้อยว่าน้อยนะครับน้อยงามนะครับพี่น้องเขาไทยเขาข้อดีครับตัวนี้ครับ ครับจุงยางเหยียบห้อยเกาดีนะครับผมครับแต่ยางเขาบกวดได้บ่ห้อยก้อยห่อ พูดครับ โอ้ยครับพี่น้อง ของที่สวยงามๆครับพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ